คันเดียวรับรองว่าคุ้มที่สุด ด้านหน้ามาเซราติเท่ๆแบบนี้ ด้านข้างเส้นสายแบบ Benz CLA ภายในลายเพชรแบบ Lamborghini ด้านท้ายอย่างกับ Benz S-Class ไม่ต้องจ่ายเป็น 10 ล้านเพราะ MG จัดให้ในราคาตัวท็อปแค่ 689,000 บาท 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 ออฟพิธีกรกับที่สุดของเรื่องรีวิวครับ และวันนี้เราอยู่กับเจ้า All New MG5 รุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย MG เรียกได้ว่ารุ่นนี้มีการปฏิวัติดีไซน์นะครับ เปลี่ยนใหม่รอบคันเลย แล้วก็อัพขยายตัวถังให้ใหญ่ขึ้นในขนาดใกล้เคียงกับ Civic แต่ขายในราคาแค่ City เรียกว่าตีตั๋วเด็กมาแบบนี้นะครับ เพื่อมาบุกตลาดเมืองไทยอย่างจริงจัง ดูทางด้านหน้าครับฉายาของคันนี้ผมเรียกมันว่าอาตี๋โกอินเตอร์นะฮะ เนื่องจากว่าแน่นอน MG เป็นแบรนด์จีนที่ผมว่าใครๆก็รู้นะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยยกระดับไปได้กลิ่นอายของความเป็นยุโรปแล้ว ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ให้มาในราคาลดไปถึง 700,000 นะ โปรเจคเตอร์ LED ย้ำนะครับ ในขณะที่บางยี่ห้อเนี้ยให้แค่ LED ธรรมดานะ ไม่มีโปรเจคเตอร์ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ต้องบอกนะว่ายี่ห้อไหนนะ ส่วนกระจังหน้าครับเป็นแบบดิจิตอล burning grill แบบนี้นะฮะ ก็เอาเนื้อมาปิ้งบาร์บีคิวตรงนี้ได้ ไม่ได้นะครับผม เห็นไหมลวดลายมันสวยงามนะ มันมีความแบบสลับซับซ้อนอยู่ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอตา MG นะแปดเหลี่ยมฮวงจุ้ยดีๆ แบบนี้ มาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศา ที่สำคัญครับ ด้านข้างนี้ยังมีเจาะช่องโอ้โหแบบรถสปอร์ตหรูนะครับ เพื่อรีดอากาศไปยังซุ้มล้อเนี่ยช่วยในหลักการอากาศพลศาสตร์ได้จริง ๆ ให้มาทั้งหมดแบบนี้ ยางที่ให้มาเป็นขอบ 17 ขนาด 215/50 เป็นยางของ Maxxis นะครับ ล้อแม็กที่ให้มาเป็นลาย two-tone นะ สีเงาเงาสลับกับสีดำและเป็นลายเพชร detail ถือว่าสวยดี ไฟท้ายเป็นแบบ Leopard Claw อุ้งตีนหมา เอ้ย อุ้งตีนหมี เป็นไฟเบรก LED แต่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่ ทางด้านท้ายนะฮะ จะเห็นว่าชายกันชนล่างมี diffuser มาให้เสร็จสรรพแล้ว ตรงกลางเป็นช่องหลอกไม่มีไฟจริง และเป็นท่อคู่แบบนี้แต่จับลงไปได้เลย มันไม่ร้อนเพราะมันเป็นท่อหลอกแบรกุญแจเป็นแบบ keyless เหมือน MG รุ่นอื่นๆ สามารถปลดล็อกหรือล็อกได้โดยไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าเพียงแค่กดปุ่มที่มือจับเท่านั้นเอง ภายในมาพร้อมกับซันรูฟโปร่งๆแบบนี้ และหน้าจอหน้าปัดดูล้ำสมัย ด้วยหน้าปัดขนาด 7 นิ้ว มีความคล้ายๆเกมนิดนึงเพราะเป็นตัวเลขอยู่ทางด้านซ้ายขวา ส่วนตรงกลางเป็นจอ Infotainment ระบบ iSmart ขนาด 10 นิ้ว เรียกว่าใหญ่เต็มตาใช้งานได้สะดวก ปุ่มที่ให้มาถือว่าเป็นปุ่มจำเป็นครบครัน แต่เสียดายน่าจะมีปุ่มปรับระดับพัดลมอยู่สักนิดหนึ่ง ส่วนทางด้านหน้านั้นจะมีการประดับด้วยลาย 3D Diamond แบบนี้พร้อมกับพลาสติกกัดเงา ถึงแม้ว่าข้างหน้ามีแต่วัสดุแข็ง แต่พลาสติกที่ให้มาถือว่าดูดีใช้ได้เลยทีเดียว เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะตรงคนขับ พวงมาลัยที่ให้มาเป็นแบบปรับสูงต่ำได้ แต่ไม่สามารถดึงเข้าดึงออกแบบนี้ได้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้ปุ่มมาครบครันพร้อม Cruise Control อันนี้ก็ให้มาด้วย ถือว่าดีกับรถราคาแบบนี้ เสียดายหัวเกียร์ที่ให้มาเป็นลักษณะไม่เหมือนกับเกียร์ที่ต่างประเทศที่มันเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า แต่คันนี้ก็ยังให้เบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold มาให้ ถือว่าคุ้มค่าเกินราคาในรถระดับนี้ รวมถึงที่วางโทรศัพท์มือถือช่องใหญ่ๆ พร้อม USB 2 ช่อง กับช่อง 12 โวลต์ 1 ช่อง ซึ่งช่องนี้เอาไว้ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ และพอมาทางซ้ายที่เก็บของ อันนี้ถือว่า โอ้โห ฟีเจอร์ให้มาเกินราคารถ มีแบบ Soft Open แบบนี้มาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังกันดีกว่า โอ้พอเข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่ามันกว้างมาก พื้นที่ตรงขาเหลือประมาณ 4 นิ้ว พื้นที่หัว เหลือประมาณ 2-3 นิ้วในแนวนอน ผมสูง 180 นะครับ รู้สึกว่าคันนี้ถือว่ากว้างกว่า C segment ทุกคัน กว้างกว่า City กว้างกว่า Jazz แต่ถามว่าสู้ Civic ได้ไหม ยังสู้ไม่ได้ แต่กว้างกว่า Mazda 3 แน่นอน แอร์ที่ให้มาตรงกลาง เป็นแอร์หลุมเดี่ยวช่องเดียว จะต้องแย่งกันหน่อยระหว่างคนซ้ายกับคนขวา แต่ข้อดีของมันคือลมมันแรงกว่าแอร์หลังของรถทั่วๆไป ถือว่าอันนี้เป็นแอร์หลังที่ใช้ได้จริง แรงพอๆกันกับช่องแอร์ข้างหน้าเลย และมี USB มาให้ 1 ช่องกับที่วางแก้ว เพราะฉะนั้นใครนั่งข้างหลังจะต้องแย่งกันหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้ ส่วนถ้าลองขยับมานั่งตรงกลาง คนตัวสูงหัวอาจจะเกือบๆชนทางด้านหลังได้ แล้วก็ตัวเบาะเองมันมีการยกระดับจากทางด้านซ้ายขวาขึ้นมานิดนึง อาจจะเหมาะกับคนที่ตัวเล็กหน่อยในการนั่งตรงกลาง แต่ถ้านั่งตรงกลางครับต้องบอกว่าแอร์เป่านี่หนาวขายันไปถึงตัวแน่นอน เพราะว่าแอร์มันเป่าอยู่ตรงนี้นั่นเอง
สำหรับที่เก็บของด้านท้ายนะครับ เปิดมาครั้งแรกรู้สึกตะลึง เพราะว่ามีการเก็บงานที่ดีเกินคาดนะครับ มีการเอาพลาสติกมาหุ้มเก็บงานเป็นระเบียบเรียบร้อย และที่สำคัญมันกว้างและมันลึกมาก ด้วยความจุถึง 401 ลิตรนะครับ เทียบกับ Civic ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ มีความจุ 419 ลิตร เรียกว่าแพ้ไปนิดเดียว ในขณะที่ Honda เขาเป็นเจ้าตลาดขึ้นชื่อเรื่องนี้มานานนะ ที่สำคัญเลยเบาะหลังเขาพับได้นะครับ ในขณะที่ City 4 ประตูเนี่ยยังพับไม่ได้ ต่อให้พับแยกฝั่งซ้ายขวาไม่ได้ก็ตาม แต่ก็ยังโอเคนะยังให้มาด้วย พอพับลงแล้วอาจจะไม่ได้ราบเรียบสนิทนะครับ แต่ก็ช่วยเพิ่มความกว้างของการเก็บของท้ายได้ปะล่ำปะเหลือเลยทีเดียว
ขุมพลังของเจ้า MG5 คันใหม่รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส 15S 4C นะครับ เครื่องใหม่ล่าสุดของเขา พละกำลังสูงสุดเนี่ย 114 แรงม้า ถือว่าลดจากเครื่องรุ่นเดิมนะ รุ่นเดิมเนี่ย 1.5X มันให้พละกำลังสูงสุด 129 แรงม้า แรงบิดตัวนี้อยู่ที่ 150 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ CVT ล็อก speed ได้ทั้งหมด 8 จังหวะ ให้เราเล่นโหมดบวกลบได้นะครับผม และก็รองรับน้ำมันสูงสุดถึง E85 เลย เราลองมาดูห้องเครื่องใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นห้องเครื่องที่มันมีพื้นที่ใหญ่โตยันห้องเครื่องเลยนะ ดูสิครับนี่สามารถเนี้ยให้น้องๆเนี่ยลงไปนอนอยู่ได้หลายตัวนะ1 2 3 4 นะครับผม และนี่คือห้องเครื่อง
0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1 2 3 โอ้ย70 80 90 100 16 วินาที แล้วเราก็ขึ้นมานั่งอยู่บนเจ้ารถ All New MG5 นะครับคันนี้แล้วก็ขับเป็นคันแรกๆของเมืองไทยนะ ให้ทุกคนได้ชมกันในแบบฉบับของที่สุดอีกเช่นเคยนะครับ พอขึ้นมานั่งต้องบอกเลยว่าทัศนวิสัยนะ โอเคเลยจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกใกล้เคียงรถ Mazda มากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งเบาะเนี่ยมันจะสูงขึ้นมากว่ารถ Mazda ถ้าเทียบกับ Civic เหรอตำแหน่งเบาะต่ำสุดจะสูงกว่าหน่อยนะครับถ้าเทียบกับ Mazda Civic ถามว่าทำไมเราถึงไปเทียบกับ Mazda 3 กับ Civic นะครับเพราะว่าขนาดของรถคันนี้จริงๆแล้วมันเท่าประมาณใกล้เคียงกันกับ Civic Mazda 3 เลยแต่เขาตีตั๋วเด็กลงมาขายนะอยู่ในตลาดเดียวกันกับ Honda City Mazda 2 คือรถเล็กนั่นแหละนะครับเพื่อให้คนเนี่ยมองเห็นความคุ้มค่าแล้วก็ซื้อรถคันใหญ่ในราคาที่ถูกลง ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับซึ่ง MG เคยประสบความสำเร็จมาแล้วกับกลยุทธ์แบบนี้อยู่ในรุ่น HS นั่นเองที่ราคารถนะครับเรียกว่าเท่า CRV เลยมาขายในราคา HRV นะครับจากตำแหน่งเบาะนั่งเราเนี่ยกระจกมองข้างซ้ายกระจกมองข้างขวาถือว่าทำได้โอเคนะครับ ขนาดมันใช้ได้เลยทีเดียวนะแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยก็ถือว่ามองเห็นได้ชัดแต่คันนี้เนี่ยเขาพยายามออกแบบเส้นสายทางด้านหลังให้มันดูสปอร์ตลาดลงนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วกระจกมองหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแคบเวลามองรถที่ผ่านมาทางข้างหลังรถเรานะครับ อันนี้คือตัวทัศนวิสัยนะ เบาะเองเนี่ยถือว่ามาตรฐานของ MG นะครับไม่ได้รู้สึกแย่แต่ก็ไม่ได้รู้สึก กระชับมากมายขนาดนั้น เบาะเนี่ยโอบถึงช่วงไหล่ได้ดีเลยนะนั่งปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าไหล่มันมีอะไรมา support นะครับแต่ว่าช่วงปีกข้างเนี้ย อาจจะกว้างนิดนึงรองรับคนที่สรีระตัวใหญ่ได้สบายๆนะครับอย่างผมนั่งเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยโอบกระชับตัวเท่าไหร่นะเบาะปรับไฟฟ้าได้6ทิศทางปรับขึ้นปรับลงได้แต่ปรับกระดกหน้ากระดกหลังอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับก็ถือว่าดีนะก็ยังให้มาที่ฝั่งคนขับแต่ว่าฝั่งคนหน้าเนี้ยก็ปรับด้วยมือปกตินะครับอัตราเร่งนะครับแน่นอนนะมันก็ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ MG ZS ครับก็ไม่มีความแตกต่างกันเลย0ถึง100 ประมาณ 16 วินาที 80 120 ประมาณ 13 วินาทีนะครับไม่เหมาะกับคนรีบเร่งเร่งร้อนนะครับถ้าถามว่ามันเพียงพอไหมผมมองว่ามันเหมือนกับรถ Eco Car สมัยก่อนนะที่เป็นเครื่อง 1,200 นะครับที่ไม่มีระบบเทอร์โบใดๆทั้งสิ้นอัตราเร่งมันก็ไล่เลี่ยกันอยู่ในช่วงประมาณนั้นแหละนะครับก็ถือว่าพอใช้แล้วกันนะก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับอันนี้คือส่วนของตัวอัตราเร่ง พวงมาลัยนะครับรู้สึกว่าแม่เขาน่าจะให้หุ้มหนังมาสักนิดนึงนะอันนี้มันมีแต่แบบยูรีเทนทั้งวงเลยนะแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าเขาก็พยายามทำราคารถให้ดีที่สุดนะ น้ำหนักพวงมาลัยถือว่าปานกลางแต่ดีที่ว่ารถราคาระดับนี้มีปรับมาให้ด้วยนะเราสามารถปรับจากจอกลางได้ว่าเอาแบบโหมดเบาโหมดมาตรฐานหรือว่าโหมดแบบหนักหน่วงมั่นคงนะแปลศัพท์ได้แบบดีมากๆเลยนะ น้ำหนักถือว่าขับเนี่ย ไม่มีปัญหาในเมืองก็ใช้ได้แต่อาจจะไม่ได้เบาเหมือนพวก Honda City พวกนั้นเนี่ยจะน้ำหนักพวงมาลัยเบากว่านี้อีกที่เราเห็นนะครับ คราวนี้ถัดมาคือเรื่องของตัวช่วงล่างกับเบรกช่วงล่างต้องบอกว่าคันนี้เน้นนุ่มเลยแหละใครที่ชอบความสะดวกสบายในการขับไม่ชอบรถเด้งรถสปอร์ตนะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากแต่ช่วงล่างมันขัดกับดีไซน์บุคลิกของตัวรถใครที่ซื้อไปกับแบบเป็นสายซิ่งเอาไปแต่งเต็มที่อย่าลืมเซ็ตช่วงล่างด้วยนะครับจะได้จบๆนะเพราะว่านี่มันนุ่มไปนิดนึงเวลาขับแบบ มันแบบนิ่มนวลชวนฝันเลยนะครับ เบรกถือว่าคันนี้ทำได้ดีอยู่แล้วนะคือเรียกว่าเอาอยู่ กดลงไปเท่าไหร่น้ำหนักก็ตอบสนองได้ตามเท้าที่เรากดลงไปเท่านั้นนะครับอันนี้ถือว่าเบรกทำได้ดีแต่ส่วนตัวผมมันรู้สึกว่าแป้นเบรกมันค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วมันต้องแบบ ล่นระยะเท้าขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ วัสดุภายในนะครับต้องบอกว่า MG เนี่ยมีวิธีการออกแบบที่ชาญฉลาดมากคือวัสดุเนี่ยมันไม่ได้บูดนุ่มทั้งคันนะเนี่ย พลาสติกพลาสติก พลาสติกพลาสติกหมดเลยเป็นส่วนใหญ่เหมือนรถใน segment เดียวกันโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าตรงที่วางแขนเนี่ยมีบูดนุ่มไว้ตรงเนี้ยมันก็จะรู้สึกดีนะตรงตำแหน่งที่เป็นสีแดงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าการกัดลายพลาสติกเขาเนี่ยมาทำให้หรูหราดูมีระดับดูสิการเล่นลายเหมือนลาย Kevlar นะครับตรงนี้เป็นลาย diamond 3D Diamond Pattern แบบนี้นะหรือว่าตรงนี้เป็นพลาสติกสีเงินนะครับกัดลายเป็นเหมือนโลหะแบบนี้ถือว่าดูดีใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดนะกับรถราคาแบบนี้ดีกว่าพลาสติกสีดำที่เหมือนรถทั่วๆไปยี่ห้ออื่นอะไรแบบนี้แบบนี้ดูดีกว่านะครับการเก็บเสียง
อันนี้ถือเป็นจุดด้อยข้อหนึ่งของคันนี้นะครับ ข้างหน้าถือว่าเก็บเสียงใช้ได้นะ แต่ว่าทางด้านหลังอะครับ เสียงมันจะเริ่มเข้ามาในตัวรถเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเริ่มได้ยินชัดเจน โดยเฉพาะเสียงลมจากขอบประตูด้านท้ายที่มันเข้ามานะครับ แต่ถามว่าข้างหน้าเนี้ยเสียงลมจะเริ่มได้ยินชัดเนี่ยประมาณ 100 นะ ก็คือมาจากข้างหลังนั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาจากทางด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เอานะ ก็เป็นจุดที่ลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัดนะ ถ้าว่ากันตามตรง เครื่องเสียงนะครับ คันนี้ให้มาเป็นแบบ 6 ลำโพง เสียดายที่ไม่ได้เครื่องเสียงแบบ Yamaha นะ เหมือนเวอร์ชั่นที่ขายในต่างประเทศ ตัวนี้เนี่ย 6 ลำโพงคือลำโพง tweeter กับลำโพงที่ประตู 4 บานนะครับ เสียงแค่พอใช้นะฟังแก้เหงานะครับ ดีกว่าขับคนเดียวเหงาๆนะ ก็มีเครื่องเสียงเป็นเพื่อน ต่อให้ไม่มีตุ๊กตาหน้ารถก็ตามนะครับ อย่าคาดหวังเรื่องคุณภาพของเสียง เครื่องเสียงที่อยู่ใน Honda City ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันไม่ดี แต่ว่าจอระบบ Infotainment ข้างในเนี่ยจอหน้าปัดรถอันนี้ทำได้ดีมาก สวยงามแฟนซีนะครับ ดีกว่าคู่แข่งอื่นใน segment อย่างชัดเจน เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องมากความนะ ถามว่าข้อดีของคันนี้คืออะไร อย่างแรกเลย ความใหญ่ของมัน เรียกว่าคันนี้ตีตั๋วเด็กนะครับ คือตัวรถเนี่ยมันขนาดเท่ารถที่อยู่ใน C segment อย่าง Civic เลย แต่มันกลับมาขายในราคาเพียง B segment เหมือน Honda City อันนี้ถือว่าเขาทำได้ดี ดีไซน์ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรียกว่าใครที่ซื้อไปใช้เดิมๆ ก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่งนะ มี diffuser หน้าหลังมาให้เรียบร้อยเลย แต่ถ้าใครที่ซื้อไปแต่งต่อ โอ้จบจบครบครบ เชื่อว่าคันนี้ต้องขายดีถูกใจสายซิ่งสายเอาไปแต่งต่อแน่นอน ระบบความปลอดภัยให้มาล้นๆ เรียกว่ารุ่นอื่นยังต้องอายนะครับ Blind Spot Monitoring นะ เตือนรถออกนอกเลน เตือนการชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เซ็นเซอร์ด้านหลังก็ให้มาด้วย กล้องรอบคัน 360 องศา รวมถึงระบบ iSmart ที่เราสามารถเปิดปิดสั่งการกุญแจจากโทรศัพท์มือถือได้ อันนี้เรียกว่าไฮเทคของค่าย MG เขาให้มาอย่างนี้อยู่แล้วนะ iSmart ในหลาย ๆ รุ่น แต่นี่เป็นรุ่นแรกที่มีระบบ Keyless ด้วย กดเป็นกุญแจจาก Mobile Application ได้ อันนี้ถือว่าล้ำหน้าสุด ๆ เลยของเขาที่เขาให้มานะ โอ้ ข้อดีเยอะแยะแบบนี้บอกว่าจะอวยหรือเปล่าเนี่ย อวย MG ไม่มีข้อเสียไหม ข้อเสียมีเราก็ต้องบอกนะครับ ข้อเสียข้อแรกเลยคือ การเก็บเสียงแน่นอนโอ้โหเกิน 70 ทางด้านหลังเสียงเข้าแล้วนะ แต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยก็ 80 90 ยังได้อยู่ อันนี้รู้เลยว่าพยายามลดต้นทุนของการเก็บเสียงที่ทางด้านหลังนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือห้องเครื่อง คืออันตรายมากครับในการขับขี่บนถนนเมืองไทยนะ เวลามีถุงพลาสติกอะไรมันมีโอกาสเข้าไปติดตรงเพลาขับข้างหน้าได้ แนะนำว่าใครซื้อคันนี้ไปไปติดแผ่นกันเนี่ยใต้ห้องเครื่องด้านหน้าซะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ตัวเครื่องแน่นอนเรียกว่า ขับไปได้เรื่อยๆอ่ะอย่าคาดหวังอะไรเยอะจากอัตราเร่งนะครับเสียงเครื่องยนต์คำรามมาก่อนอัตราเร่งจริงซะอีกนะ0 ถึง 100ตั้ง16 วิเนี่ยอย่าไปคาดหวังเรื่องอัตราเร่งนะครับแล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆนะครับเช่นเบาะหลังเนี่ยทำไมไม่พับได้ 60-40 นะเข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็ปรับระดับไม่ได้นะอันนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆที่ก็พยายามลดต้นทุนมานะครับ
เจ้า All New MG5 จะมีสีตัวถังภายนอกให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยแม้แต่สีเดียว แต่ว่าจะมีสีให้เลือกแตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อย เริ่มต้นจากรุ่น C รุ่นเริ่มต้นจะมีให้เลือก 3 สี คือสีขาว Arctic White สีดำ Black Night และก็สีเงิน Silver Metallic ส่วนขยับมาเป็นรุ่น D จะมีสีให้เลือกเพิ่มเติม คือสี Metal Ash Grey เป็นสีเทาเข้มถือว่าสวยใช้ได้เลย ขยับมาที่ตัวท็อปสุดรุ่น X นะครับ คือสีแดง Scarlet Red และก็สีเหลือง Nuclear Yellow พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ เหมือนคันที่เรารีวิวอยู่นี้นะครับ ภายในตัวท็อปทุกรุ่นจะได้เป็น two-tone คือสีแดงกับสีดำ แต่จริงๆแล้วคันสีเหลืองที่ขายจริง จะไม่ได้ภายในเหมือนที่เรารีวิวแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น Limited Edition คันที่ขายจริงภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะสีดำคาดด้วยสีแดง โดยตัวเบาะเนี่ยจะมีลายหกเหลี่ยมนะครับแซมเอาไว้อยู่ ซึ่งลายเบาะเนี้ยเหมือนกับที่อยู่ในรุ่นกลางรุ่น D นั่นเอง
ด้วยราคาขายตัวท็อปเนี่ยเพียง 689,000 บาทนะ เรียกว่าโอ้โหไล่เลี่ยกับ City ตัวท็อปเลยถูกกว่า City Hybrid คนซื้อหลายๆคนเชื่อว่าก็อาจจะมีลังเลว่าจะซื้อคันไหนดีนะครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ warranty 4 ปี 120,000 กิโล ถือว่าพยายามยกระดับให้เยอะกว่าค่ายญี่ปุ่นที่ 3 ปีแสนโลนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะ ช่วงนี้ใครจองออนไลน์มีดอกเบี้ย โอ้โห เรียกว่าอัดแน่นก็ลองไปเช็คดูว่าปัจจุบันนี้โปรโมชั่นที่โชว์รูมเป็นอย่างไรนะครับ หลายๆ คนกังวลมากที่สุดกับการซื้อรถแบรนด์นะครับ อดีตเคยเป็นของอังกฤษแต่ปัจจุบันเป็นของจีนเนี่ยว่าความคงทนการบำรุงรักษามันจะเป็นอย่างไร ถ้าที่ผมลองดูคร่าวๆนะครับตารางค่า maintenance ของรุ่นนี้บนเว็บไซต์มันยังไม่ออกนะว่าเข้าศูนย์เช็คแต่ละระยะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ แต่ถ้าไปดูจากรุ่นที่แล้วเนี่ยราคามันก็ไล่เลี่ยกันกับเจ้าตลาด ยี่ห้ออื่นอย่างค่ายญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไล่เลี่ยกันเลยไม่ได้แตกต่างกัน คุณภาพการประกอบจะเป็นอย่างไรนะความคงทนของมันในระยะยาวอะไหล่จะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องรอดูกัน แต่ว่าเราก็เห็นความตั้งใจของ MG นะครับที่พยายามยกระดับเรื่องของ warranty หรือแม้กระทั่งเรื่องงานบริการหลังการขายของที่ศูนย์นะครับในการบริการลูกค้าที่เข้าไปเคลมเนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้ามากที่สุด เราก็เห็นแล้วความตั้งใจของเขา แต่อันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยระยะเวลานะครับว่า MG จะทำได้สำเร็จกับการบุกตลาด B segment เมืองไทยที่เดือดแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ศูนย์ MG สิรินธรสำหรับรถทดลองขับ Exclusive ของที่สุดวันนี้นะครับ แล้วก็ผมลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากพวกเราชาวที่สุด คุณผู้ชมครับ เราลองมาดูกล้อง 360 องศาคันนี้กันครับ โอ้โห ความคมชัดนี่ผมลืมใส่แว่นหรือเปล่านะ ต้องขยี้ตาอีกทีนึง แต่เอานะให้มาก็ถือว่าดีแล้ว มีทีดีอย่างนี้ก็เจ๋งแล้วนะครับผม